เปิดมาเลย ค่าครูเด้
ค่าครูบ่
ของบ่ดีเด้ ถ้าบ่มีค่าครู
เอาละไหม
เอา โอ้ย เจ้าของงัวมันไปไสน้อ มีแต่ขี้แถวนี้ ส่งเงียบเย็นๆ วะ เจ้าของงัวมันไปไสวะ
เฮ้ย หมากฟัก หมากอวบ หมากบูบ หมากแตง สิได้กินแล้วตั๊วนี่ ออกหลายแล้ว ออกหลายแล้ว ได้กินอยู่ดอก เอ้า นิง จะมายามใด ฮะ นิง จะมายามใด
มาก็มานี่แหละ
เอามา
ยัง
มาแต่บ้านพุ้นติ
เออ นี่หยัง
โอ้ย ก็นี่แล้วนี่ ข่อยว่าสิชวนเจ้าไปสักของไหม คาถามหานิยมน่ะ เจ้าเคยเห็นอยู่บ่ มหานิยมน่ะ เขาสักแบบไอ้มหาเสน่ห์น่ะ
บ่ยาก โตมาถืกแล้ว
เป็นติ
เออ จะยากบ่ สักลายซื่อ ลงของ
ลงของแบบมหาเสน่ห์นะ แบบสักคืออาจารย์นะ สักแบบร่ำรวยเงินทองนะ
เออ เคยอยู่สำนักสักมาก่อน
เจ้านะ
เออ
แม่นบ่ เคยอยู่สำนักสักมาก่อน
เออ สำนักอาจารย์เก่ง
อาจารย์เก่งสักลายนะ
เออ
ของแท้ได้แล้วนะ เออ จังใดล่ะบัดนี้ สักมหานิยมบ่
เออ
แบบรวยน่ะบ่
เออ เอาได้หมด
เอาได้หมด สักได้เห็นบ่
ได้
สักแล้วค้าขายขึ้น
ค้าขายร่ำรวย
แม่นบ่อ้าย
เออ
เอาเลยบ่
เอาเลยตั๊ว
มาซะมา
เออ
แม่นอย่าตั๋วข่อยนะ
เออ บ่ยาก
สักได้เลยแม่นบ่
สักได้เลย
เออ ไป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  เฮ็ดได้ละอ้าย
เออ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน
ฮะ อุปกรณ์บ่
เออ เข็มตั๊ว
เข็มดิ
เฮ็ดเข็มเฮ็ดหยังบ่
ต้นหลังก็บ่หักบ่จังซี่
นี่แล้วมันยังได้นั่นแล้วก็
โอ้ย มาปั่นไม้สนุก เอาลองเบิ่ง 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 แต่ว่าไปเคยอยู่สำนักก่อน เอาลองเบิ่ง เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะ ข้อยก็อยากได้มหาเสน่ห์เนาะ แบบร่ำรวยจังซี่นะแม่ แบบจับเงินจับหั้นจับนี่เป็นเงินเป็นทองบ้านนี่นะ
ต้องวาดก่อนเลยเนาะ
จะแล้วเจ้าเคยอยู่สำนักมาก่อนเนาะ
แล้วจะเสกใส่เลยคาถานี่
เสกใส่เลยบ่
เสกใส่เลย
มันแม่นบ่อ้าย
โอ้ย เข็มนี่เอา ขลังเป็นขลังนะ เข็มขนาดนี้
เพิ่นสักหยังอ้ายนี่
สักสี
สักสี
เออ
สักสีของแท้เลย
ของแท้เลย
โอ้ย ตายตายตาย เอา ข้อยก็สิลองเบิ่งแล้วบัดนี้ เอา มา มา มา
โอ้ย เข็มใหญ่ขนาดนี้อะ
บ่
ได้การละ จึกเป็นจึกเลยแหละ
มีค่าครูค่าใครบ่
ว่าอย่างนี้แล้วเนาะ
มีติ
มี ของพวกนี้ต้องมีค่าครู
มีค่าครูนำ มันเหลืออยู่ได้ล่ะ
เหลืออยู่บ่
<laughs> ได้ได้บ่นี่
เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ย
เอา สมา มา มา
ถอด เดี๋ยวลงคาถาก่อน
โอ้ แม่นบ่ล่ะอ้าย ข้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่ออาจารย์นี่ก็ได้
โอ้ย ได้การเลย
ฮะ ให้ข้อยเฮ็ดจังได๋บัดนี้
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อ
เออ ที่สักทับเสื้อติ
ฮะ ถอดเสื้อ
เออ ถอดเสื้อ เปิดมาเลย คาคูดิ
คาคูบ่
ของบ่ดีเด้ ถ้าบ่มีคาคู
แม่นใส่ได้อยู่บ่นี่
ใส่ได้อยู่ แบบนี้ ใส่
ใส่ได้อยู่เนาะ
ใส่ได้ ใส่ได้
ถอดเสื้อได้บ่
ถอด
แม่นบ่เนาะ ไปนิ่งนี่แม่ ไปนะ
เอ้า พร้อมยัง
พร้อมแล้วเด้อนี่
สิ
มหาเสน่ห์บ่
ใส่ของก่อนเนี่ย มหาเสน่ห์
มาไหน เอาแล้วบ่ เฮ้ย เอาแล้วไหม
เอา
นะโม เดี๋ยว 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 มันเปียกหมดแล้ว
คาถาสิขึ้นแล้วเด้ นะโม นะโม นะ นะโม
โอ้ย แม่นสองคนนี่แม่นเฮ็ดหยังอีกกันเนี่ย ฮะ แม่นเฮ็ดหยังกันอีก
ลงนะเนาะ
ลงนะ โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เนาะ
เป็นหยัง
บ่กินเหล้าก็สรรหาแนวมาเฮ็ด โอ้
อยากได้
แล้วมึงสิเอาลายหยังบัดทีนี้
ลายหยังอ้าย
ฮะ
มึงสิเอาลายหยัง
เจ้าถ้าจะบอกข่อยได้สักลายเนี่ย
เดี๋ยวก็ลงคาถามหานิยมเด้
โอ้ย มีแต่น้ำเต็มหลัง
เราพูดเหล้าใส่เนาะ
ลงคาถาก่อน
เออ เจ้าจะเอาลายหยัง เจ้าได้บอกข่อยอยู่เด้
ฮะ
เอาลายหยัง
เออ สิสักแบบใด สักบ่รู้จักลาย
คิดบ่ทัน
มึงไปถามเฮ็ดไป สิเอาลายหยัง มึงน่ะต้องเป็นคนบอกเราว่ามึงอยากได้ลายหยัง
เอา
มึงเป็นบ้าติต้อม ฮะ
อ๋อ ก็อยากสักลายแล้วก็เคยสักมาก่อน
โอ้ย เนาะ
เอา เอา เอา
แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ จุ้ย สรรหาแนวมาเฮ็ดกันเนาะ
ไป ไป ไปสิสักต่อเนี่ย
ไป ไปสัก
โอ้
แหมมันแล้วนี่เนี่ย
ไปสิสักต่อ เจ้านั่นละ หนีไป หนี
มาหยังอ่ะ
หนีเจ้าอ่ะ
ไหว
เดี๋ยวข่อยสักให้มันเอง ไปเร็วๆ
ไล่ฮอดอาจารย์บาดนี่
มา มึงอยากได้แม่นบ่
มีหยังอีก
มึงบ่ต้องหันมา มึงหันหลังให้กูนี่ มึงอยากได้แม่นบ่
โอ้ยเนาะ
ก้มลง ก้มลง
ก้มยังไงอีก สักยังไงอีก โอ้โห เปียกเขากางเกงในกูบุนะ เศร้า
มึงสิมาเศร้าอีหยัง มึงอยากได้บ่แม่นหรือ มึงให้กูเศร้าหยัง เบิ่ง
โอ้โห เหยียบขามันเขียดโลด อันเศร้า เศร้า โอ้โห เปียกมาอัน โอ้โห
อ่ะ เป็นไหน เป็นไดบัดนี้ คักบ่
อุ้ย อุ้ย
คักบ่
อุ้ย เซา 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 เซา
มึงอยากได้บ่แม่นหรือ
อยากได้อยู่แล้ว มันเปียกว่า ส่งดอกส่งในเปียกบ่เลยนะ
หั่นละ จำไว้ พากันหาเล่นหยังบ่รู้เรื่องรู้ราว เอาอีกจะบอกบ่
เหล้าเปลืองเอาไว้
โอ้ย มึงนี่นะ
นี่ก็ไปใส่วะ
อย่าให้กูเห็นอีกนะ อย่าให้เห็นพากันเล่นอย่างแบบนี้อีกนะ อยากได้สักบอกกูนี่ กูสิสักให้
โอ้ สักหยังส่งในเปียกไปแล้วนี่นะ ไอ้หนิง ใส่ให้ โอ้ พ่อใหญ่นี่ก็เมือจ้อย เฮ้ย